สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกับพิมพ์คนเดิมสวยขึ้นทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะเนี่ย ในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนั่นเองสำหรับเดือนนี้เดือนสิงหาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นกับธนูบ้างใครที่ทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีไปเลยจะได้แม่นยำมากๆเลยพิมพ์ต้องบอกว่าธนูเนี่ยนะถ้าเราดูจากเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของเขาเลย เขาเป็นคนที่มีนี่เลยค่ะ คันธนูในการโก่งในการยิงเพราะฉะนั้นธนูหลายๆคนเนี่ยนะมักจะเป็นคนธาตุไฟที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนชัดเจนในที่นี้หมายถึงว่าเขาจะเล็งไปที่เป้าไม่ว่าเป้าจะใกล้หรือจะไกลก็แล้วแต่ธนูก็จะไปให้ถึง แต่สังเกตไหมว่าธนูเนี่ยหลายๆคนมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนส่วนใหญ่แล้วธนูหลายๆคนจะมี passion ในชีวิตที่ไม่ค่อยตกเลยจะมี passion เพิ่มขึ้นตลอดเวลาพลังงานชีวิตของธนูเนี่ยนะเรียกได้ว่าสูงจนประหลอดแตกเลยก็ว่าได้นะเดือนนี้เป็นเดือนสุภะสุภะคือการเดินทางแล้วก็เป็นตัวตนของเขาจริงๆนะสุภะเนี่ยคือการเดินทางการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่ว่าจะเป็นการเติบโตในชนิดที่ใกล้หรือไกลการเดินทางที่มีการวางแผนก่อนหรือไม่ได้วางแผนอะไรก็ตามแต่ธนูก็มีความเก่งกล้าสามารถที่จะทำตรงนั้นได้ดีในทุกๆเรื่องและทุกๆเหตุการณ์ที่เขาเจอจริงๆอันนี้คือชื่นชมตัวเองด้วยเนี่ย แล้วก็อยากจะชมเพื่อนๆธนูหลายคนด้วยที่เราเก่งมากที่เราผ่านจากปีที่แล้วที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนอริหลายๆคนก็มีเรื่องโรคภัยสุขภาพ หลายๆคนมีเรื่องปัญหาเก่ามีเรื่องหนี้สินมีเรื่องการติดขัดมีเรื่องการงานมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่ามันไม่ได้สบายใจ 100% แต่ธนูด้วยความเป็นธนูเนี่ยคุณสามารถก้าวผ่านมาได้มาถึงวันนี้คุณจะได้รับรางวัลชีวิตที่เป็นดาวพฤหัสบดีที่เล็งมาที่ลัคนาคุณถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งปรเกษตรนั่นเองนะคะทำให้คุณรู้สึกเลยว่าความอุดมสมบูรณ์มาเยือนถึงหน้าบ้านความอุดมสมบูรณ์คืออะไรเชื่อไหมพิมพ์เนี่ยตอนนี้รู้สึกเลยว่าเฮ้ยตัวเองมีความอ้วนขึ้น มีความละมุนขึ้นหรืออะไรขึ้นมันเหมือนออร่าหรือหน้าเราบอกว่าเรามีความสุขมากขึ้นความสุขนั้นน่ะไม่ได้มาจากเงินทองที่มากขึ้นไม่ได้มาจากการงานที่ล้นหลามไม่ได้มาจากทรัพย์สินหรืออะไรเลยแต่ความสุขอย่างหนึ่งที่พระรหัสมอบให้เราและพิมพ์ก็จะมาบอกวันนี้ก็คือความสุขนั้นมาจากใจ ใจที่มันนิ่งขึ้นใจที่มันชัดเจนกับชีวิตตัวเองมากขึ้นใจที่บ่งบอกว่าสิ่งใดเราทำแล้วเรามีความสุขที่ไหนเราอยู่แล้วเรามีความสุขอุดมการณ์ที่เราคีปไว้ในชีวิตแล้วเรามีความสุขอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยเป็นมาก่อนแล้วมันไม่สุขเราต้องตัดมันทิ้งไปถ้าเราตัดมันออกไปได้เมื่อไหร่วันนี้ความสุขที่แท้จริงมันจะกลับมาย้อนให้เรารู้สึกว่านี่แหละไม่ว่าเราจะอยู่กับใครได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่อยู่คนเดียวเราก็สุขเป็นอยู่กับคนอื่นเราก็สุขได้ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนขอให้เรามีคำว่าความสุขอยู่บนหัวแน่นอนค่ะเราจะมีความสำเร็จในทุกๆเรื่องแน่นอนมาเริ่มกันเลยค่ะในเดือนนี้นะคะเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมเริ่มจากวันที่3สิงหาเลยค่ะคุณดาวพุธค่ะคุณดาวการงานของเราเองเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะเรียกได้เลยว่าพอเปิดมา3สิงหากรรมะคือการงานไปมรณะการงานมีความเหนื่อยการงานมีการเดินทางไกลการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่หรือการงานมีหน้าที่ที่ใหญ่โตให้เราต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะนี่คือคำแปลเลยนะแล้วไปอยู่รวมกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะบางคนมีการรับตำแหน่งใหม่มีการทำสิ่งใหม่ๆได้งานใหม่หรือมีการทำอะไรที่มันมากกว่าเดิมชนิดที่คุณต้องบอกว่าเฮ้ยมากกว่าเดิมแล้วเหนื่อยกว่าเดิมด้วยนะแต่เหนื่อยในที่เนี้ยพฤหัสที่เล็งลัคนาต่อให้เหนื่อยแค่ไหนฉันก็ไม่ผอมลง <laughs> ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนฉันก็มีความสุขอันนี้บอกเลยว่ายังไงความอุดมเกณฑ์ของคุณน่ะพิมพ์ต้องอารมณ์ดีไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะธนูตอนนี้คุณไม่ต้องกลัวเหนื่อยนะเพราะเราเหนื่อยมาจนชินไงคุณพอเราเหนื่อยมาจนชินในเวลานี้คุณต้องรู้เลยว่าเฮ้ยไอ้กรรมะมรณะเนี่ยนะมันไม่ได้ทำร้ายเราเลยมันทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าในชีวิตขึ้นมานะคุณค่าในที่นี้ก็คือเหนื่อยแค่ไหนมาสู้กันหนักแค่ไหนมาสู้กันมันเป็นอย่างนี้เลยอีกขาหนึ่งของดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิมรณะบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันเองเนี่ยตอนนี้มีคู่ครองนะแล้วคู่ครองเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องสุขภาพเจ็บป่วยหรือคู่ครองอาจจะมีเรื่องให้เราต้องช่วยหรือเราเองอาจจะไหว้วานให้คู่เนี่ยช่วยเรามันจะมีอะไรที่เกี่ยวพันหรือสัมพันธ์กันหรือในเวลานี้เนี่ยนะสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราควรพูดหรือไม่ควรพูดต้องเรียนรู้นะเพราะว่าอะไรดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารดาวพุธเป็นดาวแห่งการพูดจาพอปัตตนิมรณะบางทีคู่เราอาจจะยังอารมณ์ไม่ดีแต่เราไม่ได้มีปัญหากับคู่นะถ้าเราพูดอะไรผิดในช่วงเวลานี้มันอาจจะทำให้บรรยากาศเสีย เราต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ควรพูดหรือไม่ควรพูดกับคู่ครองในเวลานี้เพราะว่าดูเหมือนว่าตัวเราเองอาจจะเป็นชนวนในเรื่องนี้เสียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นในเวลานี้คู่ไม่ได้มีปัญหาเลยแต่บางทีการที่เรารู้สึกว่าพอพลังงานเราเต็มแต่พลังงานคู่อาจจะไม่ได้เต็มเหมือนเราเขาอาจจะรับได้หรือรับไม่ได้ในสิ่งที่เราพูดในเวลานี้มันอาจจะมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้นเนาะมันแค่เข้าใจผิดแต่ไม่ได้มีเรื่องร้ายนะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่17สิงหาค่ะ17สิงหาดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะแล้วได้ตำแหน่งเกษตรด้วยอาทิตย์ดวงนี้เขาเป็นดาวใหญ่มากเลยนะแล้วมาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนสุภะสุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้าหมายถึงสิ่งที่จะต่อยอดในชีวิตหมายถึงการเดินทาง แล้วสุภะเนี่ยเป็นเรือนของธนูอย่างแท้จริงเลยนั่นก็คือเป้าหมายในชีวิตของคุณเป็นเกษตรแล้วคาดหวังสิ่งใดไว้ตั้งเป้าอะไรไว้มีเขาเรียกว่าเป้าหมายชีวิตอะไรไว้ในเวลานี้ของคุณน่ะจะมีความสุขสมหวังสำเร็จเกิดขึ้นก็คือได้ดั่งใจนั่นเองในเวลานี้พิมพ์ขอให้คุณคิดใหญ่ความหมายคือคิดให้ใหญ่ที่สุดคิดให้ดีที่สุดคิดให้ไกลที่สุดแล้วคุณจะมีความสำเร็จในเวลานี้บางคนคิดอยากจะเปิดตัวธุรกิจตั้งบริษัทหรือจะเปิดตัวหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องคิดให้สูงเข้าไว้คิดให้ใหญ่เข้าไว้แล้วคุณจะมีความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่22สิงหาค่ะดาวศุกร์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะแล้วได้ตำแหน่งราชาโชค เราต้องบอกว่าศุกร์ดวงนี้เนี่ยนะเขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะมรณะที่เมื่อกี้บอกว่าโอ้โหงานเนี่ยเยอะมากตั้งแต่ต้นเดือนเลยงานเยอะมากทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเยอะไปหมดเพราะนั้นในเวลานี้พอลาภะมาช่วยมรณะเนี่ยมาอยู่กับดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยบ่งบอกเลยว่าจากที่มันยุ่งมันเหยิงมันแยะมันเยอะอะไรก็แล้วแต่แล้วธนูไม่เคยท้ออยู่แล้วเหนื่อยไม่เป็นอยู่แล้วตอนนี้ลาภะมามรณะเนี่ยเราก็หาตัวช่วยได้หาคนช่วยได้หรือมีการขับเคลื่อนในเรื่องตัวช่วยที่ดีกว่าเดิมเพราะคู่นี้คือคู่ลื่นไหลเลยนะลื่นไหลทุกอย่างมันจะดีขึ้นมันจะคล่องขึ้นมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วสัมพันธ์ที่ดาวศุกร์อีกดวงเนี่ยนะเขาเป็นเจ้าบ้านอะไรเจ้าบ้านอริมรณะใครที่มีปัญหาเก่ามีปัญหาที่รู้สึกว่าไม่โอเคหรือเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันอยากจะกำจัดออกไปเนี่ยพอเข้ามรณะคุณได้กำจัดจริงๆแล้วนะอริมรณะเนี่ยคุณได้ตัดบางสิ่ง ลืมบางอย่างหรือเคลียร์ทิ้งบางอย่างทำให้กระเป๋าเราเบาขึ้นบ้านเราสะอาดขึ้นทุกอย่างมันดูสดใสมันดูละมุนขึ้นเพราะดาวศุกร์ดวงนี้แหละที่เป็นราชาโชคแล้วอยู่รวมกับดาวพุธคู่ลื่นไหลในเรือนมรณะทำให้ตอนนี้คุณรู้สึกว่าจากชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยคุณเริ่มตกผลึกแล้วคุณเริ่มตกผลึกในทุกๆอย่างให้นิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ความสุขทางใจของคุณเริ่มดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยังค้างคาอยู่มันตัดจบไปแล้วนะหรือการที่มีใครบางคนที่ออกจากชีวิตเราไปหรือเราได้พบเจอใครใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะมองว่าการที่เราได้พบเจอคนใหม่มันคือของขวัญการที่เราได้พัดพรากจากคนไปมันก็จะเป็นนิมิตหมายใหม่ทำให้เราได้มีคนใหม่ๆเข้ามาแทนที่มันไม่ได้มีการสูญเสียเกิดขึ้นแบบถาวรตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าการสูญเสียที่แท้จริงนั่นคือการสูญเสียเวลานั่นเองถ้าเรายังเอาเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่มันไม่ใช่ถ้าเรายังเอาเวลาไปใส่ใจกับเรื่องที่มันไม่มีค่าหรือบางสิ่งบางอย่างเราเองอาจจะไม่ต้องรับฟังมาทุกเรื่องเรารับรู้แค่บางสิ่งบางอย่างก็พอเนี่ยถ้าคุณเข้าใจครรลองตรงนี้เนี่ยนะดาวศุกร์กับดาวพุธที่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยจะส่งเสริมทำให้คุณเข้าใจในชีวิตมากขึ้นบวกกับพระฤหัสกับพระเกตเนี่ยสองดวงเนี้ยที่เขาเล็งลัคนามาทำให้คุณรู้สึกว่าบทสรุปของชีวิตคุณเนี่ยจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นคุณจะเดินในทิศทางที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่23สิงหาเลยค่ะคุณดาวเสาร์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสหัชชะเสาร์ดวงนี้เขาเป็นดาวการเงิน การเงินไปอยู่บ้านเพื่อนแล้วเพื่อนเนี่ยแชร์บ้านให้เป็นเจ้าบ้านร่วมเลยนะเพราะเป็นเกษตรทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นส่งเสริมมาเพิ่มเลยค่ะคุณตั้งแต่วันที่23สิงหาไปจนถึงช่วงกุมภาพันธ์ปี69 6เดือนนี้เนี่ยนะเป็น6เดือนที่คุณจะหาเงินหาทองได้คล่องมากจะเป็น6เดือนที่การเงินการทองของคุณไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะมีในขาเข้าที่ชนิดว่าว้าวเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในเวลานี้อย่ามัวไปสูญเสียกับสิ่งที่มันไม่มีคุณค่าเลยให้คุณกลับมาสู่โหมดของความเป็นจริงชีวิตฉันจะต้องทำงานจะต้องทำเงินจะต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้อยู่ในโหมดของความเป็นจริงให้ได้เวลางานเราก็ต้องทำงานเวลานอนเราก็ต้องนอนเวลาพักผ่อนก็คือพักผ่อนทุกอย่างจะต้องวางแผนเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องเราอย่าไปข้ามช่องเวลานอนไม่นอนเวลากินไม่กินเวลาทำไม่ทำทุกอย่างมันจะเละตุ้มเป๊ะเลยนะในเวลานี้ธนูต้องจัดระเบียบชีวิตให้ตัวเองให้ได้ทำไมพิมพ์พูดเรื่องจัดระเบียบชีวิตให้ตัวเองขึ้นมาเพราะในจังหวะที่พระรหัสเล็งลัคนาบางทีบางสิ่งบางอย่างคุณเองอาจจะมีอะไรทำที่มากกว่าหนึ่งอาจจะต้องมีการทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือประคองอะไรไว้ด้วยก็ได้ในเวลานี้หลายๆสิ่งหลายอย่างเรื่องมันเยอะอ่ะ เราเลยต้องบอกว่าคุณต้องจัดลำดับและจัดระเบียบให้ได้เลยนะอย่าเสียเวลาแม้แต่นาทีเดียวเพราะดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูที่อยู่ร่วมกันเป็นคู่มิตรใหญ่ในเรือนศาสตร์ชะเนี่ยนะส่งเสริมมาเพิ่มทำให้คุณมีมิตรใหม่ที่ดีมีเพื่อนใหม่ที่เข้ามาหรือเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ก็ได้หรือเป็นใครก็ได้ในเวลานี้ที่ติดต่อมาทำให้คุณรู้สึกว่าได้พบโอกาสในหลายๆมุมมองเลยหรือบางคนเนี่ยเพื่อนชวนไปทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำแต่เช็คแล้วนี่เพื่อนเขาโอเคทุกสิ่งทุกอย่างเลยลองร่วมกับเขาสักหน่อยซิหรือบางคนเนี่ยนะมีคนมาชักชวนให้เราลงทุนหรืออะไรต่างๆเช็คแล้วนี่ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดครรลองอะไรก็แล้วแต่ลองดูสักตั้งคือทุกอย่างตอนนี้ดวงกำลังเปิดจากการชักชวนจากคนรอบข้างหรือดวงกำลังเปิดจากคู่มิตรใหญ่ที่พิมพ์ต้องบอกว่ามีการทั้งให้โอกาสมีการทั้งให้คุณได้ลองเรียนรู้หรือมีการเชิญให้คุณได้ไปทำอะไรในบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่เคยทำมันอาจจะดูแปลกมันอาจจะดูแตกต่างหรือมันจะดูรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่มั่นใจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ด้วยความที่คุณเป็นลัคนาธนูคุณจะสามารถทำได้ในทุกๆอย่างที่เราตั้งใจจะทำอย่างที่พิมพ์บอกธนูมีคันธนูที่โก่งไปโฟกัสใดก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนเราจะรีบคว้าแล้วเราจะเล็งไปที่เป้าแล้วเมื่อเราเล็งไปแล้วแล้วก็เป้าจะต้องไม่พลาดแน่นอนความสำเร็จนั้นเราจะต้องได้ชิมได้หยิบได้จับแน่นอนหลายๆคนที่เป็นธนูในเวลานี้พิมพ์ต้องบอกว่ายังหาตัวตนกันไม่เจอว่าเราจะทำอะไรจะทิศทางไหนจะไปมุมไหนลองนั่งนิ่งๆลองใช้ใจฟังเสียงตัวเองว่าความถนัดความชอบความสนใจหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้ชีวิตมาจนถึงวันนี้อะไรกันแน่ที่เป็นสิ่งที่เป็นเราอย่างแท้จริงพระรหัสที่เล็งลัคนาหมายถึงการเรียนรู้ใหม่ หมายถึงการเรียนรู้ในสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมอยู่คู่กับดาวพระเกตพระเกตเป็นดาว hyper ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณต้องพยายามใส่ใจ detail ของความรู้สึกคุณมากกว่าความรู้สึกคนอื่นเพราะว่าการที่เราใส่ใจความรู้สึกเราเองเราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรแต่การที่เราใส่ใจความรู้สึกคนอื่นเราจะเดาและว่าคนอื่นต้องการอะไรเพราะไม่มีใครรู้ใจใครได้ 100% อันนี้พิมพ์บอกเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้กลับมาสู่โหมดของการใส่ใจดูแลหัวใจตัวเองคุณต้องการอะไรไปทางไหนใจคุณสมองคุณทุกอย่างที่เป็นของคุณจะเป็นคนบอกคุณเองอย่าเชื่อใครโดยที่เราต้องตัดสินอะไรจากคนคนอื่นนอกจากตัวเราเองอันนี้ไม่งงนะบอกแล้วนะว่าวันนี้ความเป็นตัวเองต้องกลับมาเพราะพฤหัสคือดาวประจำตัวที่เล็งลัคนาถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเองไม่มีใครมามั่นใจเรานะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่25สิงหาค่ะคุณดาวพุธค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะและพุธดวงนี้ได้ตำแหน่งราชาโชค มาไม่กี่วันเองเห็นไหม20กว่าวันเนี่ยดาวการงานของคุณเข้าสู่สุภะแล้วหนักนิดเดียวเองพอ20กว่าวันปุ๊บดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพุธเดินเข้าสู่ภะเบาแล้วอ่ะงานเริ่มเบาแล้วเริ่มเข้าที่แล้วทุกอย่างเริ่มชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นที่เราเหนื่อยมามันไม่สูญเปล่าที่เราเหนื่อยมามันไม่เสียเปล่า เสียอย่างเดียวเลยที่เราเสียเวลามาหลายๆปีกับสิ่งที่มันไม่ใช่เนี่ยแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไรเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรเรารู้แล้วว่าจากนี้เป็นต้นไปเราจะไปทางไหนแค่นี้ชื่นใจแล้วอ่ะ แล้วดาวพุธอีกขาหนึ่งเนี่ยนะเขาเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิสุภะตอนนี้มีความสุขสมบูรณ์และ happy ending แล้วก่อนหน้านี้อาจจะขลุกขลิกบ้างรู้สึกเราพูดอะไรแล้วรู้สึกมันเสียบรรยากาศหรือบางสิ่งบางอย่างคู่อาจจะไม่ได้ enjoy กับเราทั้งหมดแต่ในเวลานี้คู่เริ่ม joy กับเราดีแล้วคู่เริ่มรู้สึกว่าอารมณ์ดีขึ้นรู้สึกมันทุกอย่างมันดีขึ้นความรักละมุนมากขึ้นตอนนี้ช่วงปลายเดือนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ happy ending ในเรื่องความรักมากขึ้นสำหรับคนโสดในเวลานี้เนี่ยนะติดต่อค่ะคุณนี่ค่ะคู่มิตรใหญ่อยู่ในเรือนสาชาจะมีคนดีๆเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นคู่กันมาก่อนเลยเหมือนมีอะไรที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก่อนเหมือนรู้จักกันมานานเลยบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะในเวลานี้คนที่คุยอยู่ก็รู้สึกเข้าใจเรามากขึ้นแต่ตอบโจทย์นะคะว่าในเวลานี้ทุกเรื่องมันต้องการเวลาอย่าเพิ่งไปรีบร้อนในการตัดสินใจเปิดตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างจะมีเวลาของมันความสำเร็จก็เช่นกันมีเวลาของความสำเร็จเช่นกันในเวลานี้เรื่องความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆรวมถึงเรื่องการเงินการทองที่พิมพ์ต้องบอกว่าจากนี้เป็นต้นไป6เดือนอันนี้คือช่วงเวลาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลัคนาธนูหาเงินหาทองให้ได้มากที่สุดพยายามหาหนทางหาโอกาสให้ตัวเองต่อยอดไปในปีหน้าปีหน้าเมื่อพระเสาร์อยู่ในเรือนพันธุ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยฉันต้องนู่นนี่นั่นต้องเดินทางต้องทำอะไรตลอดเวลามันเหมือนเป็นชีวิตอีกครึ่งหนึ่งที่คุณเองอาจจะต้องมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ที่ควบคู่กันไปด้วยหลายๆคนอย่าเพิ่งกลัวนะอันนี้พิมพูดเผื่อไปเลยว่าในช่วงเดือนตุลาหากดาวพฤหัสบดีดวงนี้ลงมาอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอะไรไม่ใช่ว่าเราจะมีความเสียหายอะไรเราจะต้องมาติดตามกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับธนูแต่สิ่งแน่ๆและแน่นอนที่สุดเนี่ยนะพฤหัสที่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะได้ตำแหน่งใหญ่โตมโหฬารมันจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่แน่นอนค่ะดวงดาวไม่ได้ให้คุณประโยชน์อย่างเดียวอาจจะมีเขาเรียกว่าสิ่งไม่ดีบ้างเล็กน้อยเราจะต้องมาเตือนกันอยู่ทุกเดือนแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ธนูให้รู้ไว้เลยว่าเรานิ่งมากขึ้นก่อนที่เราจะหยุดอย่างเงี้ยเราก็เคยสุดกันมาก่อนแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่เราเป็นได้อย่างทุกวันนี้ใจที่นิ่งใจที่พร้อมสู้ได้โดยไม่ย่อท้อโดยไม่ถอยเนี่ยเพราะที่ผ่านมามันหนักมาแล้วเหลือเกินวันนี้พิมพ์ดีใจที่หลายๆคนยิ้มออกยิ้มได้หัวเราะได้มีชีวิตใหม่มีออร่าที่สดใสแถมมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นยินดีด้วยจริงๆกับธนูทุกคนนะคะสำหรับวันนี้พิมพ์ขอขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้การต้อนรับพิมพ์มาตลอดเลยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะรักกันแบบนี้ยืนยาวๆนะแล้วจะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกในทุกๆเดือนเลยสัญญาค่ะสวัสดีค่ะ